แม่ชมหรือชมพู่อารยานะครับอัพรูปลง ไอ จี ซึ่งโพสต์นี้ของแม่ชมเนี่ยเรียกได้ว่าการแต่งตัวของแม่น่ารักมากๆเลย เพราะว่าแม่ใส่เอี๊ยม ยิ่งไปกว่านั้นนะครับโพสต์นี้ของแม่ชมเนี่ยเราจะได้เห็นความน่ารักของตุ๊กตาที่แม่สะสมไว้คือมีเยอะมากๆเลยแถมโพสต์นี้นะครับยังมีหนุ่มเจเจและต้าเหนิงมาร่วมเฟรมด้วยที่แบบมาเล่นกับลูกๆของแม่ชม นั่นก็คือเจ๊เกลพี่สายฟ้าน้องพายุ เราไปส่องคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าแม่ชมเนี่ยแต่งตัวรวมไปถึงตุ๊กตาที่แม่สะสมเนี่ยมีเยอะมากๆ ก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นบ้านสวยมากๆ พี่เหนิงเพื่อนเกล พาพี่เจเจมาเป็นเพื่อนเกลเพิ่ม แม่ชมใส่เอี่ยมแล้วน่ารักมากๆเลยค่ะ เจ๊เกลน่ารักมากๆ บ้านสวยมาก ก็คือเอาเป็นว่าโพสต์นี้ของแม่ชมเนี่ยก็ยังมีคอมเมนต์เยอะมากๆเลย จนเราเนี่ยอ่านไม่หมด รวมไปถึงยังมีคอมเมนต์ที่ฝากร้านด้วย ก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากอ่านคอมเมนต์เนี่ยสามารถเข้าไปอ่านได้ที่ ไอ จี ของแม่ชมเลยนะครับ